แล้วทีนี้เนี่ย ผมเลยเวลาร้านค้าผมมา แล้วก็ช่างคุณใช่ไหมล่ะพวกคุณก็พูดไป แล้วอย่าลืมนะ ในอัลบั้มรูปนี้มันมีอาจารย์ไม้ล่ม อย่าลืมนะ ที่เหลือผมไม่รู้จักว่าเป็นใครบ้างนะ นี่คือมรดกตกทอดที่พ่อให้มานะ คำว่าทอทง ทอทงนะครับ อย่าลืมนะครับ ทอทงนอหนูสระอีสระเอนอหนูสระอียอยักษ์ มอม้าแล้วก็จุดวงเล็บแซ่ลิ้ม ตัวนี้ผมเห็นอยู่แล้วครับ อย่าลืมนะครับ แล้วทีนี้เป็น หลาน ปู่แย้ม ปู่แย้มศรี เมืองอุดรธานี เมืองอุดรธานีนะครับ อย่าลืมนะครับเป็นหลานชายแท้ๆ ของปู่แย้มศรีเมืองอุดรธานีอย่าลืมนะครับ นี่คือเป็นตัวหนังสือกลับแล้วถ่ายแล้วทำภาพเป็นภาพ mirror ก็ได้ หยุดกึบถ่ายเป็นภาพ mirror แล้วทีนี้คุณนึกดูดีๆนะคุณประคองธานิกุล นะคุณนามสกุลอะไรนะแต่ก่อนนะ อย่ามั่วให้มากนะนี่คือรูปพ่อ อย่าลืมนะแม่ผมไม่ได้เอามา อย่าลืมนะ นี่ไงครับแต่ละคนนะ อย่าลืมนะครับ พ่อผมไปทำงานซาอุมา พ่อบอกผมว่าไปทำงานก่อสร้าง อย่าลืมนะ แล้วทีนี้ผลได้ผลเสียมันตกกับใคร ก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตมันมีพินัยกรรมอะไรบางอย่างซุกซ่อนไว้ อย่าลืมนะครับแม่เบิร์ดก็อย่ามั่วนะครับ อย่ามั่วนะครับ อย่ามั่วกันให้มากเรื่องนี้ อย่ามั่วกันให้มาก อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ แล้วทีนี้ ในการพูดกันในงานแต่ง อยู่ที่สกลนคร คุณจุฑารัตน์ ถ้าคุณนามสกุลฤทธิ์ลือชัยคุณอย่าเล่นลิ้นนะ กรุณาหลบหนีไปอย่ามาคุยกับบุคคลกลุ่มนี้ มิฉะนั้น เก้าอี้เวทีงานเลี้ยงคุณจะพัง นะไอ้ประเภทคุยหมื่นปี30,000 ปี 40,000 ปีไม่มีสิ้นปล่อยให้มันโวยวายอยู่คนเดียวไม่ได้ครับ อย่ามั่วนะ บางทีประชาชนคนไทยเบื่อนะ เวลาจะสนุกสนานพากันเปิด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ ให้ดูกันทั้งประเทศ อยู่ที่บ้านไลฟ์สดเฟซบุ๊กไปให้ฝรั่งดูดูดีๆนะครับ ผมเคยส่งภาพไปเรียบร้อยแล้ว พ่อผมไม่ให้ใครจับบ่าง่ายๆนะบ่าไหล่นะ อย่ามั่วให้มากนะครับ กรุณา กรุณานะครับ ดูด้วยนะครับเรื่องใดเป็นเรื่องใด มีปัญหาอะไรครับ เสนออะไรครับ แล้วแต่คุณครับ ฟ้องผมได้ครับนายเงินฝอยทองถ้าไม่พอใจผม นะพยานประจักษ์มียังไม่ได้เสียชีวิต